สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับนะครับคุณแบงค์นะครับเศรษฐพัฒน์ นิตยสิทธิวรากุลนะครับ เป็นผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นะครับ เบอร์หกนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่า คุณแบงค์มีนโยบายที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองอุดรอย่างไร มีนโยบาย ที่จะดำเนินการพัฒนาจังหวัดอุดรธานีเพื่อพี่น้องประชาชนของเราอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังนโยบายพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุดรทุกท่าน ผมเศรษฐพัฒน์ นิตยสิทธิวรากุลผู้สมัครนายกอบจ เบอร์หก วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับการตัดสินใจที่ท่านจะเลือกใคร มาบริหารเงินภาษีของท่านเพื่อความโปร่งใส เพื่อประโยชน์สูงสุดของท่าน พี่น้องครับ ผมเศรษฐพัฒน์เบอร์หก ขอสรุปนโยบายในการเปลี่ยนแปลงเมืองอุดรสู่มหานครอุดรธานี เป็นเมืองแห่งเทคโนโลยี Smart City ด้วยนโยบายของผมนะครับหนึ่งครับ โครงการฟรี Wi-Fi ครอบคลุมพื้นที่ชุมชนในจังหวัดอุดรอย่างเท่าเทียม พัฒนาเทคโนโลยี เพื่อ การเป็นผู้นำในด้านการให้บริการข้อมูล การเข้าถึงข้อมูล โซเชียล ได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้อง ด้วย Service Information การมีแอปพลิเคชัน อบจ.สำหรับคนอุดร เพื่อเชื่อมโยง ข้อมูลของอบจ.องค์กรท้องถิ่น หน่วยงานราชการ องค์กร เอกชนและภาคประชาชน สอง เราจะ จัดสร้างตลาดออนไลน์ตลาดดิจิทัล เพื่อการค้าขายในยุคใหม่ สำหรับผู้ประกอบการรายเดิม หรือ ผู้ประกอบการรายใหม่ที่จะเกิดขึ้น สตาร์ทอัพต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนื่องจาก ผู้ได้รับผลกระทบทางโควิด การพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองน่าอยู่ เป็นเมืองที่สวยงามสะอาดสะดวกสบาย ปลอดภัย ด้วยปัจจัย พื้นฐานที่สำคัญ ถนน ไฟฟ้า ได้มาตรฐาน เราจะนำระบบสาธารณูปโภค บางชนิด ลงใต้ดิน สาม ผมจะส่งเสริมวัฒนธรรม จริยธรรม ศีลธรรมอันดีงาม เพื่อการอยู่ร่วมกันของพี่น้องชาวอุดร ให้มีความสุข เพื่อ การสร้างสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็ง สี่ มุ่งเน้นการสร้างอาชีพ การหาตลาดใหม่ๆ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนแบบมั่นคงและยั่งยืน พี่น้องครับ ขอโอกาสคนรุ่นใหม่ ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ มาร่วมเปลี่ยนแปลงอุดร ร่วม กันสนับสนุน เลือกผมเศรษฐพัฒน์เบอร์หก ให้โอกาสผมเข้าคูหากาเบอร์หก เพื่อสร้างเมืองใหม่ เพื่อนำอุดรสู่มหานครอุดรธานี ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่ให้ความสนใจและไว้วางใจ เลือกผม เบอร์หก เป็นนายกอบจอุดรธานี เลือกเบอร์หกเศรษฐพัฒน์ทำทันทีครับ ขอบคุณมากครับ